ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือท่านก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก ตุลาคม โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับวางแนวทางหลักหน่วยบุญ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมา สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันเป็ดตัวนะท่าน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทางนะ ก็แนวทางที่แล้วก็ผ่านห้าครับท่าน ผ่านห้านะ ก็อดีตก็ถือว่าผ่าน หลักหน่วยนะท่านวันเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ครับ ลุงแป้น ลุงแป้นแบ่งปันอีกแล้วท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ สาม สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด สาม หก สามท้าย สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ลุงแป้น เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ คมให้ไว้ คมให้ไว้นะ แบ่งปันนะท่านสองชุด หนึ่งสามหก และก็สองสี่แปด หนึ่งสามหก สองสี่แปดนะท่าน แบ่งปันสองชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ บัวคำศรี เบ่งปันอีกแล้วท่านก็เบ่งปัน ให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทาง ท่านก็ เบ่งปันห้าสองสาม เบ่งปันห้าสองสาม เจ็ดศูนย์หนึ่ง สองสาม ศูนย์หนึ่ง สองสี่ แปดหนึ่ง ท่านบัวคำศรีก็แบ่งปัน หกชุด เป็นแนวทาง ขอบคุณมาก <laughs> โทษทีครับ ไปต่อครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ แบ่งปันทานสิบบน แบบหกตัวนะท่าน แบ่งปัน สิบบน แบบหกตัวแนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันที่สองหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดเจ็ด สองหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดเจ็ด ก็ ขอบคุณแนวทางจริงๆที่แบ่งปัน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางหลักสิบด้วย ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่ง ปันทานบนรอสอนอ ท่านก็แบ่งปันสองสี่แปด สองสี่แปดนะสามตัว เป็นแนวทาง ร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชมนะหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วย สิบหน่วยบน วัน ก็เป็นแนวทางครบสิบหน่วยบนแบบเก้าตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันขาดเจ็ด ขาดเจ็ดเหลือเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด ก็แบ่งปันเก้าตัวดาบตัวเดียว เป็นแนวทางครบ สิบหน่วยบนนะ เป็นแนวทางครบสิบหน่วยบน ต่อไปครับผมใบนี้สิบโบนวัน วันก็แบ่งปันนะท่านใบนี้ก็แนวทางสิบโบน แปดตัวนะท่านนะ ขาดสองตัวเหลือแปดตัวอดีตผ่าน วันก็แบ่งปัน สองสามสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่ง แปดตัวขาดเจ็ดศูนย์นะ ขาดเจ็ดศูนย์นะ ขาดสองตัวเป็นแนวทาง ดับหลักสิบ เหลือเด่นหลักสิบ ดับเหลือเด่น ใบนี้ครับท่านผู้ชม คูเมืองแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วครับนะท่านผู้ชม สิบบูนแบบสองตัว แนวทางใหม่นี้ครับเก้าหนึ่งนะ เก้า เก้าหนึ่งนะ สองตัว อดีต สองสี่สี่หก แปดศูนย์หกแปด หกแปดผ่านนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าหนึ่งนะเก้าหนึ่ง สองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบ ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ ที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจด้วยนะ ท่านผู้ชมท่านใด ที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอ กำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่าน ก็ ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ แบ่งปันคู่ดับตัวที แบ่งปันคู่เด่นสองตัว สรุปแล้วผ่านห้าเก้านะ ผ่านห้าเก้าผ่านสองตัว สิบหน่วยตรองนะท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปัน สิบแปดชุดผ่านชุดเดียว ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับก็ แบ่งปันรวมนะ สิบแปด สิบแปดชุดเช่นกันนะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสอง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสองสาม สองสี่สองห้า รวมสิบแปดชุดนะรวมสิบแปดชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆนะ ไปต่อกันใบนี้ครับนะ หนุ่มนาหว้านะหนุ่มนาหว้า แบ่งปันชุดเดียว ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเก้านะ ก็แบ่งปันชุดเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล หนุ่มนาหว้านะเจ้า เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ รอสอนอแบบสี่ตัว ก็ แนวทางที่แล้วและก็ที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่าน หลุดแนวทางที่แล้วนะ หลุดแนวทางที่แล้ว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแบ่งปันสองศูนย์สามหนึ่ง สองศูนย์สามหนึ่ง สี่ตัว แนวทางที่แล้วก็หลุดนะท่านผู้ชมหนึ่งเก้าสองศูนย์หลุด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองศูนย์สามหนึ่ง สี่ตัวครับเป็นแนวทาง แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทาง ต่อไปครับท่านใบนี้ โซ่ร้อนนะท่านท่านโซ่ร้อน แบ่งปันนะท่านสิบบน แบ่งปันนะท่านสิบบนครับนะ ท่านก็แบ่งปันศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้านะ แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง หลักสิบ ครับท่าน ก็ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้ครับ ปลายฝัน ท่านก็แบ่งปันนะท่านท่านก็แบ่งปัน วิ่งล่างห้ากับเจ็ด ชุดเดียวห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้าครับท่านปลายฝันนะ ปลายฝันเจ้า เจ้าของแนวทาง ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณและก็ ขอสวัสดีครับผมอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยขอบคุณมาก